ครับผมก็สวัสดียามค่ำๆนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ห่างหายกันไป1วันนะครับเมื่อวานนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาส่องดูเด็กๆนะครับยามค่ำคืนนะครับ ก็ จะพามาดูน้องเต่าแล้วก็ไปดูไก่ที่ออกมาใหม่นะครับเป็นลูกไก่นะครับแล้วก็มีลูกไก่ที่ผมอนุบาลไว้นะครับอีก 2-3 คอกนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดกระบะนี่แล้วนะครับแล้วก็จะให้อาหารนะครับ ก็อาหารนี่ให้กินทั้งวันนะครับเขาหิวเมื่อไหร่เขาก็กินนะครับเอาวางๆไว้นะครับ อาหารผมให้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นมาซูรินะครับมาซูริอันนี้เป็นของเต่าบกนะครับอันนี้เป็นของเต่าน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะหากระปุกใส่อยู่นะครับซื้อมา1กิโลนะครับ น่าจะใช่นะครับ1กิโลนะครับ1กิโล น่าจะใช่นะครับ1กิโล450 บาทนะครับถุงหนึ่งนะครับอันนี้450อันนี้ก็450นะครับ มาซูรินะครับเดี๋ยวเอาใส่กระปุกนะครับมัดแล้วก็ใส่กระปุกไว้นะครับ แต่ผมแบ่งไว้แล้วนะครับแบ่งใส่ขวดไว้อาหารนี่ จะแช่น้ำนะครับเนี่ยครับก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆนะครับที่เขาเลี้ยงเต่าสุคาต้านะครับเนี่ยแช่น้ำไว้จนนิ่มนะครับอันนี้ยังไม่นิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะ พาไปชม เด็กๆที่ออกใหม่กันก่อนนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาให้อาหารเต่านะครับมาดูเต่ากินอาหารนะครับ ก็ล้างแล้วก็เช็ดแห้งแล้วนะครับ ไอเรื่องโตไม่โตนี่ผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องวัดไซส์ไว้นะครับ เรื่องเพศผู้เพศเมียนี่ เพศไหนก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นผู้เมียหรือว่าผู้ผู้หรือว่าเมียเมียนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับนี่ครับ น้องซูน้อยนะครับก็กินดีนะกินเก่งมากนะครับ เนี่ยครับเมื่อเช้าให้ก็ประมาณเนี่ยครับประมาณ10 เม็ดนะครับ10 เม็ดทีละ10 เม็ดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวแช่ไปมันก็จะนิ่มนะครับ มันก็จะนิ่มจับนิ่มๆนะครับ แต่อันนี้มันยังไม่ทันนิ่มดีนะครับอันนี้คือซื้อมาเยอะมากนะครับ เนี่ยหมดอายุปีหน้านะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะกินหมดหรือเปล่านะครับแต่ผมจะเก็บไว้ดีๆไม่ให้ขึ้นราอันนี้เป็นของเต่าน้ำนะครับเต่าน้ำก็พวกเต่าญี่ปุ่นที่ผมอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูกันครับอยู่ตรงนี้ครับ เปลี่ยนน้ำไปแล้วนะครับ เนี่ยครับผมจะใส่ขวดไว้แบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเขียนไว้นะครับเขียนไว้ว่าเต่าน้ำนะครับอันนี้เต่าน้ำนะครับอันนี้เต่าบกนะครับนี่ครับใส่ขวดไว้นะครับ นี่ อาจจะมืดๆนะครับอันนี้ให้อาหารไปแล้วนะครับลอยๆอยู่นะครับอาหารยังลอยอยู่เลยนะครับ เต่าน้ำกับตะภาพนะครับเฮ้ยตะภาพหายโอ้อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ครับเดี๋ยวเอามาไว้แจ้งๆดีกว่า นี่ครับ อันนี้ผักนี่ watercress นะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะใช่นะครับ เนี่ยอาหารอันนี้เป็นอาหารเต่าญี่ปุ่นนะครับ แต่สุคาต้านี่ต้องแช่น้ำก่อนอันนี้ให้ลงไปในน้ำได้เลยนะครับ มันจะเม็ดไม่เหมือนกันนะครับแต่ยี่ห้ออันเดียวกันนะครับมาซูรินะครับ จัดเต็ม1กิโลแพงมากนะครับ450 บาทแต่มันมีแบบที่อันนี้ก็มีนะครับ ที่แบบเป็นกระปุกนะครับ250 กรัม350 กรัมนะครับ แต่ไหนๆผมก็สั่งมาแล้วนะครับผมให้กินทั้งวันนะครับ แต่เมื่อตอนเช้าเขาก็ ขี้ดีนะครับตอนเช้านะครับแช่น้ำอุ่นแล้วก็ขี้ดีมากเลย ขับไอ้ที่ขาวๆออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกไก่กันก่อนครับลูกไก่ โอ้โหดูสิ โอ้โหไฟดับไปแล้วครับ เปิดไฟก่อนนี่ครับ อุ้ยลูกไก่ออกใหม่นะครับ นี่ขี้มันแห้งไปแล้วครับเดี๋ยวผมต้องทำความสะอาดตู้สักหน่อยนะครับ เนี่ยครับในนี่ก็จะมีออสตรอลอปเล็กฮอนนะครับรถแดงออสเตรเลียรถแดงอเมริกานะครับ แล้วก็ไก่ดำนะครับ เนี่ยสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นลูกไก่ประมาณ1สัปดาห์นะครับยังไม่ได้ทำวัคซีนนะครับเดี๋ยวผมจะทำ น่าจะพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ รถออสของเรานี่แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าเอาเข้ามาจากฟาร์มเดียวนะครับหนองผือฟาร์มนะครับ ต้นสายนะครับ อันนี้เป็นไข่ห่านที่เขามาฝากฟักนะครับ อันนี้เป็นเปื้อนขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่น้อยนะครับ อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็เอาออกนะครับ เดี๋ยวจะทำตู้เกิดอีกสักตู้ดีกว่าตู้นี้จะให้ฟักอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับมันก็เป็นแบบนี้เป็นธรรมดานะครับ <laughs> มันมีขี้ไก่เพราะว่าเราเอาไก่ไว้ในเนี่ยครับลูกไก่น้อยนะครับ นี่ครับ ก็ฉีด EM เข้าไปด้วยนะครับในเนี่ยครับ นี่ครับไข่ก็เริ่มจะออกมาใหม่อีกบางฟองก็เริ่มแตกแล้วนะครับ เนี่ยครับไก่ดำนี่ออกก่อนเขาตลอดนะครับน่าจะร่วงไปนี่แล้วครับไก่ดำ ในนี่เป็นลูกไก่น่าจะประมาณ2รุ่นนะครับ2รุ่นมันออก2ทีแล้วนะครับ อาหารก็หมดไปแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาอาหารมาเติมให้เขาสักหน่อยนะครับอาหารไก่แรกเกิดนะครับ สำหรับไก่แรกเกิดนะครับ จะให้อาหารไก่ที่มีโปรตีนประมาณ 20-21 นะครับ มันจะช่วยในการเจริญเติบโตดีมากนะครับ ก็คือเราให้อาหารไก่แรกเกิดนี่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ การให้อาหารไก่เล็กนะครับอย่าให้เกิน3สัปดาห์นะครับอาหารไก่แรกเกิดที่มันเขียนว่าอาหารไก่แรกเกิดนะครับที่มีโปรตีน 20-21 นะครับ แนะนำว่าอย่าให้เกิน3สัปดาห์อย่าให้ติดต่อกันเกิน3สัปดาห์นะครับเพราะว่า มันเป็นยานะครับก็คือมันจะมีส่วนผสมของยาบางตัวนะครับอยู่ในอาหาร ชนิดนี้นะครับอาหารไก่แรกเกิดนะครับลองอ่านดูข้างกระสอบนะครับเขาจะเขียนไว้ตัวเล็กๆนะครับ ว่าอาหารไก่ผสมยาอย่างนี้นะครับอาหารผสมยาอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือถ้ามันรับในปริมาณมากๆติดต่อกันนะครับ มันอาจจะทำให้ไก่ตายได้นะครับ หลายๆคนใช้อาหารไก่แรกเกิดให้เป็นเดือนๆนะครับ ไก่ของท่านจะทรุดลงทันทีนะครับ เพราะว่าผมเคยมาแล้วนะครับ ผมเคยให้มาแล้วนะครับ แล้วก็พี่ๆในกลุ่มเขาแนะนำมานะครับ ว่าอาหารมันผสมยา ผมก็เลยไปอ่านดูข้างกระสอบนะครับ มันก็จริง ๆ อย่างที่เขาว่านะครับ มันเป็นยาบางตัวนะครับ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับ ผมเดินสายไฟเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ติดไฟข้างในนะครับ ไฟที่มันแจ่มๆนะครับ เรามาดูอีกไซส์นึงนะครับ อันนี้คือโตแล้วนะครับ โตแล้วก็ประมาณ1เดือนนะครับ เกือบจะ1เดือนนะครับ บางตัวก็1เดือนแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อเช้าไป1แก๊งนะครับ อันนี้ไม่ใช่มูลไก่นะครับ มูลไก่นี่ผมเก็บเรียบร้อยไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเอาแบบเขาเรียกอาหารเสริมนะครับ คือให้เขากินเล่นๆนะครับ ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยสับ ผสมข้าวสุกนะครับ มาให้ไก่นะนี่ครับ เนี่ยครับเป็นรสแดงนะครับ เล็กฮอนนะครับ อาจจะเปื้อนๆนะครับ เปื้อนเมื่อกี้แหละครับ เปื้อนอันนี้ <laughs> เปื้อนต้นกล้วยสับผสมลำผสมข้าวสุกนะครับ ให้ตอนให้อาหารมื้อเย็นเสร็จแล้วก็มีมื้อดึกอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เขากินเล่นนะครับ เพราะไก่พวกนี้มันจะหิวตลอดเวลานะครับ ไก่เล็กนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะร้องนะครับ ถ้ามันหิวแล้วนะครับ มันเริ่มหิวมันจะร้องนะครับ คือช่วงนี้เขากำลังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตนะครับ เขาเลยต้องการอาหารที่มากๆนะครับ ผมก็ให้เป็นประจำมันร้องเมื่อไหร่ก็ให้เมื่อนั้นนะครับ แล้วสังเกตดูไก่โตนะครับ ไก่โตจะกินอาหารเป็นเวลานะครับ รุ่นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เขาก็จะ อย่างเย็นๆเนี่ยเขาจะรู้เวลาเลยนะครับ ประมาณ4 โมงเนี่ยมันจะเริ่มร้องกันแล้วไอ้พวกไก่โตนะครับ แล้วเขาก็จะไม่กินพร่ำเพรื่อกินเสร็จเขาก็จะนอนนะครับ นอนคุกฝุ่น แต่ไอ้พวกนี้กินเสร็จก็กินอีกกินเสร็จกินอีกนะครับ นี่ครับ พวกนี้ก็โตแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้แก๊งที่โตแล้วเกลี้ยงเหมือนกันนะครับ อาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อีกรอบนึงนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เริ่มโตนะครับนี่ครับ นี่อันนี้แก๊งหนึ่งอันนี้จะย้ายออกแล้วครับ พวกเนี้ยต้องลงดินแล้วครับ ประมาณเกือบเกือบเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วครับ อันนี้ชุดความหวังของผมนะครับ นี่ครับ ชุดความหวังของผมก็เริ่มน่าจะ2 เดือนแล้วครับรถออสนะครับ เข้มๆเลยครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งพรุ่งนี้ดีกว่านะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะเอาไปวิ่งสนามหญ้านะครับ อันนี้ก็คืออีกแก๊งหนึ่งที่เริ่มที่โตแล้วนะครับ อาจจะมืดๆนะครับ นี่ครับ อันนี้แก๊งไก่ต๊อกไก่งวงแล้วก็รถแดงนะครับรถแดงมีตัวผู้3ตัวนะครับ ตัวผู้3ตัวประมาณ3 เดือนนะครับ เกือบ3 เดือนนะครับ ยังไม่เต็ม3 เดือนดีนะครับ3ตัวแบ่งได้นะครับ แบ่งได้จะเหมาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวซื้อ2แถม1ไปเลยนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ส่งไป 2-3 กล่องนะครับ วันนี้ แล้วก็จะมีคิวส่งอีกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายห้องอัดผมให้ดูนะครับมันมืดๆยังไม่ได้ติดไฟนะครับพรุ่งนี้จะทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ห้องอัดผมทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ อาหารมันเริ่มนิ่มแล้วเนี่ยครับ เขาเริ่มเดินไปไหนมาไหนนะครับ มันไม่ค่อยจะหลับนะครับ อันนี้ใครที่เลี้ยงเต่าก็แนะนำผมได้นะครับ พยายามเปิดเสียงคลิปด้วยนะครับเวลาดูคลิปนะครับ <laughs> กินอีกแล้วครับ กินครับนี่ครับ กินกินกิน กินเข้าไปจะได้โตไวๆดูครับ เฮ้ย คือมันนิ่มแล้วครับมันนิ่มแล้ว มันนิ่มแล้วครับ เอามานี่ กินเลยครับกินเลยครับ หิวตลอดเวลานะครับ ประมาณ10 เม็ดนะครับให้กิน10 เม็ดเลยเหลือก็ทิ้งครับไม่เป็นไรครับมีเยอะ <laughs> เดี๋ยวมันหมดอายุก่อนนะครับ ถุงละ450นะครับกิโลนึงเนี่ยครับแพงกว่าข้าวสารเยอะเลยนะแพงกว่าอาหารไก่เยอะเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ให้กินไอ้อันนั้นแล้วนะครับที่ผมให้กินมาก่อนเนี่ยครับเขาเรียก ไอ้ใบเสมาครับรอโตกว่านี้ก่อนนะครับจะให้กินใบเสมาหรือตะบองเพชรไอ้แบนๆนะครับ เขาบอกว่าปากน้องยัง ไม่แข็งดีนะครับพอมันกัดปากอาจจะเจ็บปากได้นะครับผมก็เลยตอนนี้เลยให้กินแต่อาหารเม็ดนะครับก็คืออัดแต่อาหารเม็ดนั่นเองนะครับ มันก็คือหญ้าอัดเม็ดนั่นเองนะครับเขาบอกมานะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเขียนไว้นะครับ เขาบอกมาก็คือเป็นหญ้าอัดเม็ดนะครับ นี่ครับ มันน่าจะโอเคเขาก็ชอบนะครับนะครับดูครับกินดีมากเลยครับ กินทั้งคืนนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่ตอนเช้าเนี่ยผมก็จะเอาเนี้ยไปล้างนะครับแล้วก็เอาน้ำอุ่นผสมแบบไม่ร้อนมากนะครับ แล้วก็เอาแช่ตามคำแนะนำนะครับแค่นี้ครับ แค่พื้นกระดองเนี่ยพอแช่ไปแป๊บเดียวนะครับเขาถ่ายออกมาเลยนะครับเขาขี้ออกมาเลยนะครับโดนน้ำปุ๊บขี้ออกมาแล้วก็มี ไอ้ขาวๆนะครับถ้าใครเลี้ยงก็แนะนำผมได้ไอ้ขาวๆมันคือน่าจะที่เขาเรียกยูริกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมมือใหม่นะครับก็พยายามทำตามคำแนะนำของเพื่อนๆนะครับที่แนะนำผมมาผมยินดีรับฟังนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครเคยเลี้ยงนะครับ ก็บอกผมได้นะครับว่า ควรทำแบบไหนแบบไหนนะครับผมยินดีรับฟัง <laughs> กัดขากันเฉยเลยครับ <laughs> กัดขาเฉยเลยผมยินดีรับฟังนะครับเพราะว่า ทุกคนก็ต่างมีครั้งแรกนะครับ ก็เลี้ยงมือใหม่นะครับก็ต้องการคำแนะนำเป็นธรรมดานะครับก็เหมือนหลายๆท่านที่เพิ่งเลี้ยงไก่นะครับก็ ขอคำแนะนำจากผมผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทุกเรื่องนะครับ เรื่องไก่ไข่น้อยนะครับหรือว่าเป็ดไข่น้อยนะครับสูตรอาหารผสมให้ไก่นะครับให้แบบไหนนะครับไก่10ตัวควรให้อาหารเท่าไหร่อย่างนี้นะครับบางคนไม่เคยเลี้ยงเลยนะครับ ก็มาขอคำแนะนำผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับอย่างแบบเนี้ยผมเลี้ยงเต่าเงี้ยครับ ผมเพิ่งเคยเลี้ยงนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับที่บางทีก็หลังไมค์นะครับแชทมาบอกผมนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณมากจริงๆนะครับเพราะว่าการที่เราเลี้ยงอะไรแบบใหม่ๆอย่างเงี้ยครับเพิ่งเคยเลี้ยงอย่างเงี้ย มัน ก็จะไม่มีความรู้นะครับ ผมยินดี รับฟังทุกอย่างนะครับที่แนะนำมานะครับแล้วผมก็จะปฏิบัติตามนะครับ ปฏิบัติตาม ให้มันถูกต้องนะครับก็ประมาณนี้ผมก็เลี้ยงไม่ได้ปล่อยลงพื้นแล้วนะครับเลี้ยงแบบนี้ไปก่อนสักประมาณสัก น่าจะอีกสัก 3-4 เดือนน่าจะสักปีนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้คืออายุเขา น่าจะประมาณ5 เดือน 6 เดือนนะครับเจ้าของเก่าเขาบอกนะครับผมจะเลี้ยงไปจนถึงปีหนึ่งแล้วผมบางทีผมจะปล่อยลงพื้นตอนกลางวันนะครับ ปล่อยสนามหญ้าเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ครับใกล้ๆเนี่ยครับ มาถางแล้วก็เอาหญ้ามาปูนะครับเลี้ยง indoor นะครับ indoor ก็คือในร่มนะครับ ตากแดดตอนเช้านะครับตอนเช้าแช่เสร็จปุ๊บผมก็เอาตากแดดประมาณ10 นาทีนะครับตากแดดยามเช้าแดดอ่อนๆนะครับแล้วก็เก็บเข้ามาในนี่เหมือนเดิมนะครับเช็ดให้แห้ง แล้วก็ให้อาหารนะครับ ก็จะทำแบบนี้ทุกๆเฮ้ยกัดหัวกันเฉยเลยวะ นะ มันสู้กันวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเริ่มดุร้ายนะมันเริ่มสู้กันเองนะครับ <laughs> นี่ครับก็วันนี้ก็พามาส่องเด็กๆยามค่ำคืนนะครับมาดู ให้อาหารน้องเต่าซูคาต้านะครับแล้วก็ มาดูเด็กน้อยที่เพิ่งออกใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ ถ้าใครสนใจไก่ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับจะเป็นลูกไก่แรกเกิดหรือว่าลูกไก่1 เดือนนะครับก็พอมีแบ่งนะครับนี่ครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย